อันนี้ผมพูดกับสื่อก่อนคุณเต้เดี๋ยวก่อนเด็ฟังผมก่อนเด็ทีนี้ถ้าเรือไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนะครับผมอยากให้ความเป็นธรรมกับการท่าเรือด้วยคือถ้าท่าเรือไม่ได้เป็นคนก่อเหตุก็จบข่าวนี้ไปแต่ถ้าท่าเรือเป็นการก่อเหตุผมเอาชีวิตผมเป็นเดิมพัน
เดี๋ยวคือ ไม่เดี๋ยวผมเชื่อ คือผมว่าสื่อข่าวนะครับขอเทปใครทุกคนรีวิวได้ว่าผมไม่เคยพูดเลยว่าท่าเรือเริ่ม
โอเคยุทธ
ผม
แล้วผมก็ไม่ได้พูดด้วยว่าท่าเรือทำอะไรผมไม่ได้พูดเลยผมพูดเลยว่าโอเคเราต้องขอโทษนามสโมสรเราแล้วผมจะรีบหนึ่งขั้นต้นขอดูแลคนเจ็บด่วนที่สุดสองผมจะหาข้อมูลเร็วที่สุดแล้วผมคงจะตอบไปที่การสโมสรการท่าเรือไทย FC นะครับหวังวิยุทธคงจะเข้าใจกระบวนการนะครับคือ
คือ
replay เดี๋ยวผมเชื่อว่านับจากนี้มันคงจะมีสื่อออกนะครับและรับรองจะมีคำพูดที่ว่า มีการทะเลาะวิวาทกันไม่มีมีแต่บอกว่าของลงไปจากชั้นมีไม่รู้ว่างหรือหล่นจากชั้น2ซึ่งเราต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันเกิดจากชั้น2นะครับอันนี้พิยุทธ์ผมเชื่อพิยุทธ์ลองดูลองถามจากสื่อมวลชนทุกท่านได้
โอเค ไม่เป็นไร
นะครับยังไงผมให้ข้อมูล
ที่ผมเดินมาได้เพราะว่าหนึ่งผมกลัวว่าจะเกิดการเข้าใจผิดสองผมกลัวว่าสื่อ
ไม่มี
โอเคเดี๋ยวยังไงเรารอดูฟังทางเมืองทองว่าจะชี้แจงออกไปยังไง
ผมเกลียดคำเดียวเลยครับว่าสื่อพูด สื่อชอบพูดบอกว่าท่าเรืออีกแล้วหรือ
ไม่มีผมว่าคอยดูว่ามันสื่อพวกนี้น่าจะตอบได้ เยอะใจเย็นสบายใจได้พี่
โอเคครับผม
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ